สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นมิกนะครับ สีใหม่มาอีกแล้วนะครับ สีดำขีดน้ำเงินนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะมี2ส่วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ก็แล้วก็หัวเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ หัวเป็นหนังนะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตรงส้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุยางที่แข็งนะครับ รองรับส้นได้เลยนะครับ ก็นวมเหมือนเดิมนะครับ นวมนิ่มมากนะครับตรงหัวจะเป็นหนังนะ จะไม่ใช่ยางพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลย โลโก้จะเป็นหนังนะครับ พื้นสีขาวนะครับ ตัวนี้ soft ถอดได้ด้วยนะครับ soft เหมือนพวกดาวนะครับ สนใจดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @krn นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้จะไม่มีเส้นนะ ก็ที่ร้านมีหลายแบบนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนทักมานะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ สีมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นมิกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้มิกกำลังนิยมนะครับ เพราะว่า กึ่งหุ้มข้อนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ทรงสวยนะครับ ใส่สบายนะครับ พื้นเบานิ่ม ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ดูแบบดูราคาได้ที่ไลน์นะครับ @krn นะครับ ก็ชุดนี้ก็ 2,500 กับ 2,800 นะครับ ตัวนี้ 2,500 นะครับดำเส้นเขียว ของแท้ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดำเทานะครับ2,500 บาทนะครับ จะมีขาวที่เป็นหนังนะครับ จะเป็น 2,800 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า สนใจทักมาได้นะครับร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ